ดังนั้นการปฏิบัติแบบนี้มันก็คือเวลาเรา เวลาสอนอย่างหนึ่งเขาก็ตั้งมโนกันไว้อย่างแต่นี้มันก็ทำแบบนี้แหละคือคนไหนดื้อมากก็คือหลงมากหลงนาน ดื้อมากยี่สิบปีสามสิบปีก็หลงสามสิบปียี่สิบปีไม่เปลี่ยนแปลง แต่คนที่เขาไหวตัวทันเอ๊ะเฮ้ยมันผิดนี่หว่าผิดปุ๊บเขาแก้ผิดยอมแก้ ยอมแก้ให้ถูกเพราะว่าขอให้รู้ว่าผิดแก้เลย แต่ไอ้คนที่ ผิดจะยืนยืนพื้นอีกแล้วก็ดื้ออีกอุ้ยสอนเหมือนกันเลย สอนแต่สอนเหมือนที่เรามโนไว้ที่เราตั้งค่าไว้คือสอนเหมือนกันทุกอย่าง คือมันดื้อแล้วก็ยังดื้อซ้ำเข้าไปอีกดื้อแล้วก็ยังดื้อซ้ำอีกเขาว่าแล้วเขาบอกก็ยังดื้อซ้ำเข้าไปอีกมันอย่างนี้คือโคตรดื้อ นี่เราเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็ทุกข้อง่ายเหมือนกันหมดเลยแล้วเนี่ยลองอ่านดูสิอ่าหลวงของหลวงปู่ดูล บรรทัดที่สองบรรทัดที่สามอะไร
บรรทัดจิตคิดจิตถูกทำลาย
ต่อไป
จิตไม่คิดจิตไม่ถูกทำลาย
อันนี้เข้าใจแล้วเนาะจิตคิดจิตถูกทำลายจิตไม่คิดจิตไม่ถูกทำลายก็คือไอ้ไอ้ไอ้จิตบริสุทธิ์ไอ้เนี่ยจิตเดิมแท้เนี่ยคือมันจะไม่ปรากฏอะไรพอไปคิดก็มันปรากฏก็คือเอาเอาตัวเราไปเป็นคนคิดแต่เนี่ยมันก็คือถูกทำลายเลย ไม่ได้เป็นจิตบริสุทธิ์แล้วกลายไปเป็นไปเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังเข้าปฏิจจสมุปบาทแล้วเลยกลายเป็นจิตบริสุทธิ์ถูกทำลายเพราะด้วยอำนาจอะไรด้วยอำนาจของความปรุงแต่งเนี่ยความคิด หลงไปเป็นคนคิดเนี่ยนะคือเมื่อหลงเป็นคนคิดปุ๊บ ไอ้จิตเดิมแท้ถูกทำลายเลย มองไม่เห็น มองไม่เห็นคือจากไม่มีกลายเป็นหลงเป็นมีอย่างเดียวเลยไอ้ความไม่มีมองไม่เห็น
จิตปรุงแต่งจิตถูกทำลาย จิตไม่ปรุงแต่งจิตไม่ถูกทำลาย
เออจิตปรุงแต่งจิตถูกทำลายจิตไม่ปรุงแต่งจิตไม่ถูกทำลายมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละคือคิดหรือปรุงแต่งบางทีมันมองไม่ออกว่าเป็นความคิด แต่มันมันเป็นปรุงแต่ง เช่นว่าอะไรล่ะที่มันมองไม่ออกเป็นความคิดเช่นว่า มันเหมือนว่า ความจริงก็คือคิดนะแต่เช่นว่าจะเข้าไปดูจิตจะพยายาม ดิ้นรนค้นหา คือ พยายามพยายามพยายามทุกกรณี มันคือกูไม่ได้คิดเลย แต่กูพยายามอยู่นั่นเนี่ย กูอยาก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 ไม่ได้คิดเลยแต่กูอยาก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 ให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันกูไม่ได้คิดเลยแต่กูแต่กูอยาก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 อันนี้นะมันก็เลยเขาเลยต้องใส่มาว่าเออคิดหรือปรุงแต่งคือจากไม่มีแล้วก็มีขึ้นมาเรียกว่าปรุงแต่งจากไม่มีอะไรเลยแล้วมีขึ้นมาเรียกว่าปรุงแต่ง ขอให้มีอาการขึ้นมาจากไม่มีอะไรแล้วก็มีมีอาการมีปรากฏการณ์มีอะไรขึ้นมาทุกอย่างเรียกว่าปรุงแต่ง
คือมีกิริยาจิต
เออมีกิริยาจิตหรือมีอาการของจิตอันนี้เรียกว่าปรุงแต่งเลยกลายเป็นว่าจิตปรุงแต่งจิตถูกทำลายจิตไม่ปรุงแต่งจิตไม่ถูกทำลายก็คือจิตเดิมแท้เนี่ยมันไม่ได้ถูกทำลายแต่ไม่จริงๆมันเป็นภาษาแต่ไม่ได้ไปทำลายมันได้หรอกแต่คือมันถูกสังขารมาบังหมดคือความคิดความปรุงแต่งมาบังหมด
จิตแสวงหา จิตถูกทำลาย จิตไม่แสวงหา จิตไม่ถูกทำลาย
มันคืออันเดียวกันน่ะจิตแสวงหาจิตถูกทำลาย จิตไม่แสวงหาจิตไม่ถูกทำลายคือท่านพยายามจะใช้คำทุกคำเพื่อจะดักเราให้หมด คิดปรุงแต่งแสวงหา
ใช้เป็นคำที่แสดงพฤติแห่งจิตทั้งหมด
ใช่ใช่เป็นพฤติที่เราหลงไป เป็นพฤติที่ที่ว่าที่เมื่อเช้าที่บอกแม่ชีอะว่าแม่ชีหลงเอาหลงไปหลงแบบว่าคือถลำเลยมีตัวเราเนี่ยเป็นตัวตนถลำก็เป็นเป็นคนคิดดิ้นรนค้นหาปรุงแต่งคือไอ้สามคำเนี่ยมันมันมันลงในของแม่ชีเมื่อเช้านี้ที่ว่าทั้งทั้งคิดทั้งปรุงแต่งทั้งดิ้นรนค้นหา
จิตปรารถนา จิตถูกทำลาย จิตไม่มีความกำหนัด จิตไม่ถูกทำลาย
อันเดียวกันนั่นแหละจิตมีความปรารถนาแม้แต่มีความปรารถนากูจะเอานิพพานตื่นเช้ามากูจะเอานิพพานเนี่ยคือกำหนัดเลยคือความปรารถนาเนี่ยคือกูจะเอานิพพานกูจะเอานิพพานก็เริ่มถูกทำลายตั้งแต่เช้ามืดแล้วจะไม่ทันจะลืมตาเลยพอแต่กูจะเอากูจะเอากูจะเอานิพพานกูจะเอานิพพานก็เนี่ยปรารถนาความกำหนัดอยาก ความยินดีพอใจ
ทิ้งทั้งหมด รู้หมด ทิ้งหมด ได้หมด ไม่ทิ้งเลย ไม่รู้เลย ไม่ทิ้งเลย ไม่ได้เลย
อันนี้มันก็ง่ายอยู่แล้วแหละไอ้ไม่ทิ้งก็มันก็เอาไว้ก็ชื่อบอกแล้วกูจะเอากูจะเอาไม่ยอมทิ้งนะอะไรก็ไม่ทิ้งสักอย่างไอ้ของที่ยึดอยู่แล้วก็ไม่ทิ้งไอ้ของใหม่ที่ยังไม่ได้กูก็จะเอาอีกไอ้ปรากฏว่าไอ้มือซ้ายก็แบกมาเต็มเลย ไอ้ของเก่าก็ไม่ทิ้ง ไอ้ของใหม่ก็กูจะเอาอีก กูจะเอากูจะเอาแต่คืออยู่ในโลกเนี่ยไม่ทิ้งอะไรสักอย่าง อยู่ในโลกอะไรก็ไม่ทิ้งสักอย่างกำไว้มือหนึ่งกูไม่ปล่อยเลยแต่พอมาปฏิบัติธรรมก็จะเพิ่มอีกมือหนึ่งจะอีกมือหนึ่งไปคว้านิพพานกูจะเอาแต่มือซ้ายก็ไม่ปล่อยกำไว้หมดเลยแต่มือขวาเนี่ยกูจะนิพพานกูจะได้พานอีกมืออีกแต่สุดท้ายอ่ะไม่ปล่อยเลยสักมือเดียว คือถ้าถ้าปล่อยหมดนะทั้งสองมือกูเอ้ยไอ้ที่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 ยึดมาทั้งหมดก็ยอมปล่อยไอ้ที่จะไปเอาก็ปล่อย มันก็เลยปล่อยทั้งที่ที่กอบโกยมาแล้วทั้งหมดเนี่ย ไม่ยอมปล่อยเลยกับ ที่ที่จะไปเอาก็ปล่อยหมดตอนนี้มันก็จะเหลืออะไร มันก็เหลือแต่ความบริสุทธิ์ ไม่เหลืออะไรเลย ความไม่เหลืออะไรเนี่ยคือบริสุทธิ์
ด้วยหรือเปล่า
ไอ้คำว่าทิ้งตรงนี้ต้องเข้าใจให้ดีนะ คือความรู้ความเข้าใจเนี่ย รู้เข้าใจเพื่อ ให้สิ้น ความหลงเข้าไปปรุงแต่งหลงว่ามีหลงเอาตัวตนก็ถลำเข้าไปปรุงแต่ง รู้เนี่ยเพื่อรู้รู้ให้สิ้นหลง แต่ไม่ใช่ว่า กลับไปยึดเอาซะเองอีกว่าเราเนี่ยเป็นคนรู้แจ้งเราเป็นคนรู้ แต่เนี้ยมันไม่ใช่ว่ารู้เพื่อสิ้นตัวเราแต่ปรากฏว่ากลับเอาไปยึดเอาไอ้ไอ้รู้นั่นแหละเป็นตัวเราเราเป็นคนรู้คือสรุปแล้วคือสติปัญญาเนี่ยสติปัญญาเหมือนเรือข้ามฟากข้ามทะเลทุกข์ แต่เรากลับเนี่ย ไปยึดเรือที่ข้ามทะเลทุกข์ ว่านี่เป็นเราเรานี่คือเรือเรือนี่คือเราคือสติปัญญาเนี่ยเพื่อข้ามเอาใช้ข้ามฟากประตูทะเลทุกข์คือเพื่อให้มีสติปัญญาเพื่อสิ้นหลงสิ้นหลงว่ามีตัวเราสิ้นยึดแต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่ายึดสติปัญญานั้นซะเองว่าเราเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นผู้รู้แจ้ง เลยมันการที่จะสติปัญญามีเพื่อให้หายโง่ แต่นี่กลับว่าไปโง่ยึดสติปัญญาซะเอง มันก็เลยไม่ได้ปล่อยวางอย่างนี้ไม่ได้ปล่อยวางแต่คนเนี่ยแปลตรงนี้ผิดเยอะนะไม่เข้าใจ คือปล่อยวางความรู้หมดเลยคืออยู่บนไม่รู้อะไรเลย เขาบอกให้ปล่อยวางหมดก็เลยอยู่เหมือนชาวบ้านทั่วไปแบบว่าไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าเขาให้ปล่อยวางหมดเลยเขาบอกว่าไม่ให้รู้ไว้ก็เลยปล่อยวางหมดเลยเข้าใจภาษาว่าปล่อยวางรู้เข้าใจผิดคือมันมีความรู้อยู่แต่ไม่ความรู้เนี่ยรู้เพื่อให้สิ้นยึดสิ้นหลง สิ้นตัวตนแต่กลับ ไปยึด ว่าเราเนี่ยเป็นผู้รู้คือไปยึดสติปัญญานั้นตัวเองว่าเป็นเราเราเป็นผู้รู้แจ้งเราเป็นผู้มีสติปัญญาเหนือกว่าใคร แต่ไม่ใช่ว่าทิ้งรู้ไปหมดแล้วไม่รู้อะไรอันนี้ก็ แปลคนละเรื่องละราวอีก
ทรงจิตเข้ามรรคจิต แล้วจิตพิจารณาจิต รู้ธรรมในจิต แล้วถนอมมรรคจิต
ไอ้ทรงจิตก็หมายถึงว่าเออ อย่าให้มันส่งจิตออกนอกไป อย่ามันส่งจิตออกนอกไปให้มันอยู่ในจิตนี่แน่ อืมมันอยู่ในจิตนี่แน่ก็คือว่า ตอนเนี้ย เมื่อไม่ส่งจิตออกนอกใช่ไหมเราก็เรียกว่าทรงจิตคือให้มันอยู่ในจิตนี่แน่
มันก็เป็นมรรคในตัวแล้ว
อยู่ใน อะ
มันก็เป็นมรรคในตัวแล้ว
ไม่ไม่พอไปอยู่ในจิตปุ๊บก็มรรคก็คือว่าเห็นสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับเนี่ยมรรค คือการเดินทางมรรค คือเห็นสังขารเกิดดับ ในความไม่เกิดดับแล้วก็สิ้นยึดทั้งไม่มีผู้ยึดทั้งสังขารและไม่มีผู้ยึดทั้งความไม่เกิดดับที่เรียกว่าวิสังขารก็นิพพาน ดังนั้นการที่จะจะเข้าทรงจิตเนี่ยเรียกว่าทรงจิตแล้วก็ รู้ธรรมในจิตเนี่ยดำเนินมรรคในจิตเนี่ยก็มันก็กรณีเดียวก็คือว่ามันจะทำได้คือ ฟุ้งซ่านไม่ได้ถ้าฟุ้งซ่านตรงเดียวนั้นมันทำไม่ได้แล้วปฏิบัติไม่ได้ ก็นี่อย่างที่เราบอกนี่ไง คือพอคนก็หลับนอนหมดนั่นก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วก็อย่าฟุ้งซ่านอะไรนะ แล้วก็ เหมือนกับที่เราบอกว่าทำสงครามกันในจิตระหว่าง เนี่ยหลงเอาตัวเราไป ที่บอกไม่ชีคือว่าไม่ชีคือหลงหลงเอาตัวเราไปคิดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยตรึกตรองใคร่ครวญประมวลผลเอาคือเอาตัวเราไปเป็นคนเป็นคนคือยึดเป็นเอาสังขารยึดเป็นตัวเราก่อนแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยใคร่ครวญประมวลผลเนี่ยคือหลงหลงอ่ะคือมีตัวเราเนี่ยเป็นผู้วิเคราะห์ ถ้าอย่างเนี้ยก็คือว่า เวลาพอหลงวิเคราะห์อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ เออรู้ว่าเฮ้ย นี่มันมันมันคือถลำไปทั้งตัวเลยมีตัวถลำไปทั้งตัวแต่ถ้าเป็นเป็นธรรมชาติของใจแท้ๆหรือว่าจิตบริสุทธิ์เนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ แล้วก็มันก็รู้ว่าไอ้ที่ไอ้ที่คิดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยอยู่เนี่ยเป็นสังขารที่มันมันมันหมุนไปหมุนไปในเหมือนกับหมุนไปในอากาศหมุนไปในความว่างส่วนใจเนี่ยเป็นความไม่มีอะไร แล้วมันก็ จะพบใจผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมที่ไม่ที่ไม่หมุนไม่ไม่ไม่เคลื่อนที่ผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานนี่คือการเดินทางในมรรคจิต เป็นมรรคในจิตเรียกว่ามรรคจิต เดินทางในมรรคจิตแต่นี่อ่ะมันก็จะเป็นขนาดจิตตัวเนี้ยเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่านออกไปภายนอกแล้วไง มันก็เหลือแต่ว่า ในขณะจิตนั้นน่ะมันคือเขาหลับนอนกันหมดแล้วแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็ ระหว่างที่ว่าหลงไปเป็นคนคิด กับรู้ว่าจิตเนี่ยมันกำลังคิด กับหลงเนี่ยหลงเอาตัวเราโถมเข้าไปทั้งตัวไปเป็นคนคิด นึกตึกตองปรุงแต่งกับรู้ว่าจิตมันกำลังคิด แต่ไอ้ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันไม่คิดเพราะว่าผู้รู้มันไม่มีอะไรไงมันไม่ปรากฏอะไรผู้รู้มันไม่คิดแต่มันรู้ว่าจิตมันไอ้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 ผู้รู้เนี่ยมันคือมันไม่มีตัวตนของผู้รู้แล้วมันก็ไม่ได้คิดมันไม่ปรากฏอะไรแต่มันรู้ว่าไอ้จิตเนี่ยกำลังคิดหมุนไป แต่ไม่มีใครไปทำลายจิตนะไม่มีใครไปทำลายจิต ก็ปล่อยจิตแบบเป็นอิสระไปในท่ามกลางความความไม่เกิดไม่ดับในท่ามกลางความไม่มีอะไร แล้วก็มันก็เป็นความรู้อยู่แก่ใจเป็นใจที่ได้แต่รู้ ว่ามันน่ะเป็นใจที่ไม่ไม่เคลื่อนไหวไม่ปรากฏอะไรไอ้ที่ปรากฏได้ก็คือคือสังขารที่หมุนไปอันเนี้ยมันก็เลยเป็น มรรคจิตอ่ะคือ คือมันเดินทางเป็น มรรคเป็นผลแล้ว แต่ถ้าหลงไปหลงไปเป็น เป็น ทุกข์กับสมุทัยคือหลงหลงไปคิดหลงไปปรุงแต่งเอง ไม่ได้เป็นรู้แต่หลงไปคิดไปปรุงแต่ง กับรู้จิตที่กำลังคิดปรุงแต่งกับหลงไปคิดปรุงแต่งไม่เหมือนกันตัวนี้ก็เรียกว่า เดินมรรคในจิตมรรคจิตตลอดเวลา แต่ต้องที่เรียกว่าทรงจิตก็คือว่าอย่าให้มัน ทรงจิตออกนอกไปนอกจิตไปไปทรงจิตออกนอกไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เหลือแต่ สู้ศึกกันอยู่ภายใน เรียกว่าจิตตนครนะทรงจิตคือสู้กันระหว่างหลงกับรู้เนี่ยอยู่ในจิตตนครนี่เอง มันเป็นขณะจิตอยู่ในจิตตนครกลายเป็นเหมือนกับทำสงครามสู้กันอยู่ใน ในจิตตนครไม่ไม่ไม่หลุดออกไปนอกเมืองไม่ออกไม่หลุดออกไปนอกใจคือหลงไปยังไงคือหลงส่งจิตออกนอกเอ้ารู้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  ว่านี่มันมันมันหลงไปเป็นคิดคิดหรือว่ารู้รู้รู้จิตที่กำลังคิด แต่รู้รู้เสร็จโอ้ยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เดินทั้งคืนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยทั้งคืนไอ้อย่างนี้อะไรมันหลงส่งจิตออกนอกไปนอกนครไม่รู้ไปไหนแล้วไม่ใช่นอกนครอย่างเดียวนะไปนอกประเทศไปเรื่อยเฉยเลย คือมาแทนไอ้นครนี่คือจิตตนครนะแค่ในจิตเนี่ยทำมรรคจิตเนี่ยมันทำสงครามภายในคือรู้อยู่ในอยู่ในจิตว่าไอ้ตอนนี้คือหลงไปคิดปรุงแต่งหรือรู้ว่าจิตกำลังคิดปรุงแต่งถ้ารู้จิตกำลังคิดปรุงแต่งเนี่ยไอ้รู้เนี่ยมันไม่คิดไม่ปรากฏอะไรแต่ถ้าหลงไปเป็นคนคิดปรุงแต่งเนี่ยมันไม่เหลือรู้แล้วมันมันก็ชื่อมันก็บอกเลยว่าหลงคิดอย่างเดียวเลย หลงคิดที่พยายามจะเอาอะไรให้เป็นอะไรแต่มันเป็นการวิเคราะห์ในจิต แต่ถ้าหลงส่งจิตออกนอกเนี่ยคือมันออกจากนอกนครนอกจิตนครแต่ไม่ใช่ว่าออกนอกจิตนครเนี่ยมันออกนอกกายนครออกนอกรั้วนี่เลยออกนอกรั้ววัดเลยออกไปนู่น ไปบ้านเมืองไปบ้านไปไปกลับไปไหนก็ไม่รู้อันนี้คือไปไกลเลยไม่ใช่ว่าส่งเข้ามรรคจิต
แล้วจิตพิจารณาจิต รู้ธรรมในจิต
ก็อันนี้แน่รู้ธรรมก็รู้นี่ไงว่าหลงหรือรู้มาว่าธรรมนะรู้ธรรมในจิตไอ้รู้ธรรมนะธรรมคือธรรมชาติไปปรุงแต่งกับธรรมชาติไม่ปรุงแต่งมันมีแค่มีธรรมสองอย่าง คือรู้ธรรมในจิตก็คือในจิตเนี่ยมันมีธรรมสองประเภทคือธรรมที่ปรุงแต่งกับธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง แล้วก็ รู้ว่าอันเนี้ย มัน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 อยู่กับธรรมที่ไม่ปรุงแต่งไม่ใช่ว่าไปอยู่กับธรรมที่ปรุงแต่งอยู่กับธรรมแท้ไม่ได้อยู่กับธรรมปลอม
แล้วถนอมมรรคจิต จงทำให้ชำนิชำนาญ จิตอบรมจิต รู้ธรรมภายในจิต แล้วอบรมธรรมในธรรมภายในจิต
ก็คือถ้ากับ ให้มันละเอียดขึ้นเนี่ยก็คืออยู่ในนี้แน่
อบรมธรรม
จิตกับธรรมธรรมกับจิตจิตกับธรรมอยู่ในนี้แน่ทำในจิตนี่แน่ ทีนี้เวลาจิตมันหลงอะไรก็ก็บอกมันสอนมัน เฮ้ยหลงไว้หลงไว้หลงลงกรณีหลงลงนี่ก็คือจิตสอนจิต
คืออบรมธรรมในธรรมภายในจิต
เออเออแล้วก็มาเห็นธรรม แล้วก็เอาธรรมเนี่ยมาอบรมจิตเออเอาธรรมที่รู้เนี่ยมาอบรมจิตว่าเฮ้ยธรรมแท้เป็นงี้เว้ยธรรมปลอมเป็นอย่างงี้เว้ย นะ เอาธรรมมาอบรมจิตอีกทีหนึ่งเออ ว่าเฮ้ย ธรรมแท้มันเป็นอย่างเงี้ยมึงทำไมหลงวะหลงไม่เป็นธรรมปลอมด้วย
เหตุเป็นผล ผลเป็นเหตุ อบรมกันอยู่ในจิต
มันก็มันก็คือใน แค่มันเป็นขนาดจิตไง คือมัน มันเรียนรู้กันในจิตอะ ไอ้บางขนาดจิตเนี่ย ขนาดไปพบใจแล้วนะ พบใจพบธรรมอะนะพบใจพบธรรมก็คือธรรมในจิตเนี่ย พบใจพบธรรมก็คือธรรมในจิตคือธรรมที่ไม่ปรุงแต่งแล้วนะเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง แต่เผลอแป๊บ อ่ะ กลายไปเป็นคนคิดคนปรุงแต่งซะเองอะ หลงไปเป็นคนคิดคนปรุงแต่งเองเผลอแป๊บเดียว ขนาดจิตเนี่ยนะขนาดจิตถัดมาเนี่ยหลงไปเป็นคนคิดคนปรุงแต่ง แต่พอสติมันคืนตัวมาเฮ้ย นี่หลงไปเป็นคนคิดคนปรุงแต่งนี่หว่าอ่ะพอรู้รู้ตัวปุ๊บว่าหลงไปเป็นคนคิดคนแต่งปุ๊บมันก็ ปล่อยให้จิตมันหมุนมันคิดปรุงแต่งมันไปแต่ใจมันไม่คิด
หลวงปู่ใช้คำว่าธรรมอบรมธรรม อบรมธรรมในธรรม อบรมธรรมในธรรมภายในจิต
เอออบรมธรรมในธรรมภายในจิตไง ก็ว่าอันนี้มันเป็นธรรมปรุงแต่งอันนี้เป็นธรรมไม่ปรุงแต่งอันนี้มันหลงไปเป็นมันหลงไปแล้วเอออันนี้มันหลงไปปรุงแต่งไม่ใช่เป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง ทีนี้ก็จะเห็นว่าถ้าหลงไปเป็นธรรมที่ปรุงแต่งมันก็เป็นทุกข์เป็นสมุทัย เป็นทุกข์เนี่ย ถ้าเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่งเออมันก็เป็นมรรคเป็นนิโรธ ทีนี้พอหลง อยู่ๆก็เอาหลงไปเป็นคนปรุงแต่ง หลงไปคิดไปปรุงแต่ง เอาอันนี้ก็เป็น ทุกข์สมุทัย เออแล้วก็ สติมาแล้ว สติมารู้ตัวมาเฮ้ย นี่มันหลงไปในวันน่ะหลงไปเป็นคนคิดคนปรุงแต่งอ่าพอสติมาปุ๊บสติปัญญามามันก็มันก็กลายเป็นเป็นรู้ มาเป็นรู้คือรู้ว่าเออไอ้รู้ที่ไม่ปรุงแต่งรู้ที่ไม่คิดรู้ที่ไม่ปรุงแต่งแต่ไอ้ไอ้ปรุงแต่งก็ปล่อยมันคิดปรุงแต่งไปแต่รู้เนี่ยคือใจที่เป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งอันนี้ก็เป็นมรรคเป็นนิโรธ ก็เป็นเป็นมรรคเป็นนิโรธก็เป็นขนาดจิตอย่างเงี้ย เป็นขนาดจิตเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันต้องมันก็อยู่อบรมมันอยู่ในนี้เนี่ยในจิตเนี่ยจิต จิตอบรมธรรมธรรมอบรมจิตอันนี้เป็นเหตุและผลนะ
ผู้รู้ไม่คิด ผู้คิดยังไม่รู้ รู้แล้วไม่ต้องคิดก็เกิดปัญญา
เออก็รู้รู้ที่ไม่คิดเนี่ยมีปัญญาในตัวมันเองมันโดยไม่ต้องผ่านขันธ์ห้ามันเป็นรู้ออกมาจากใจ ไอ้ไอ้ธรรมอบรมจิตไอ้จิตอบรมธรรมเนี่ยมันก็จะมาตรงกับคำของหลวงตามหาบัวว่าสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิ คือจิตเนี่ยมันมัน มันก็จะสงบตัวขึ้นไปเรื่อยๆพอยิ่งมันเห็นมันรู้เห็นมันความฟุ้งซ่านมันก็จะไม่มีแล้วมันก็เลยแต่ ไอ้ ไอ้สมาธิกับปัญญาเนี่ยคือปัญญามันเห็นมันก็ยิ่งทำให้ใจสงบพอใจมันยิ่งสงบมันก็ยิ่งทำให้เห็นชัด พอใจมันยิ่งสงบมันยิ่งเห็นชัดพอมันยิ่งเห็นชัดปุ๊บเนี่ยยิ่งเห็นชัดปัญญามันเห็นชัดใจมันยิ่งสงบละเอียดพอใจยิ่งสงบละเอียดปัญญามันก็ยิ่งเห็นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆคืออันนี้เป็นสมาธิในขั้นของ สมาธิที่มันเกิดจากธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ไม่ได้เป็นเป็นสมาธิที่ทำสมถะ ที่ว่านั่งหลับตาแล้วบริกรรมบริกรรมคืออารมณ์เดียวเนี่ยแต่อันนี้คือเป็น สมาธิที่เกิดจากปิติเป็นปิติเป็นสมาธิเป็นปัสสัทธิเนี่ยที่เกิดจากธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ เป็นเกิดจากธรรมเกิดจากเนี่ย เอาธรรมมาอบรมจิตเนี่ยในจิตเนี่ย แล้วมันก็เลยยิ่งอบรมกันไปมันก็ยิ่งเกิดปัญญายิ่งเกิดปัญญาใจก็ยิ่งสงบละเอียดลึก เนี่ยไอ้ปัญญาก็เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิมันก็มาจากธรรมนี่เนี่ยคือ คือมันมันเห็นละเอียดขึ้นเห็นธรรมละเอียดขึ้นว่าอันนี้เป็นธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งหลงไปปรุงแต่งอันนี้เป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเอ้ยอันนี้หลงไปปรุงแต่งอันนี้เป็น อันนี้พอมันเห็นบ่อยๆอ่ะคือเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่งแล้วอยู่กับธรรมที่ไม่ปรุงแต่งบ่อยๆปุ๊บมันก็จะหลงไปน้อยเรื่อยหลงไปเป็นธรรมที่กับธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งน้อยลงไปเพราะว่าบรรลุว่าถ้าขณะจิตที่หลงมาเป็นธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งไปอยู่กับธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งมันเป็นทุกข์ ตอนนี้ถ้าพอมัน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 รู้ว่ามันเนี่ยตอนนี้มันอยู่กับธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง แล้วก็ส่วนธรรมชาติที่ปรุงแต่งก็ก็หมุนไปในเหมือนกับหมุนไปในในอากาศเลยเพราะใจมันก็เป็นเหมือนกับเป็นอากาศเป็นเป็นความไม่มีอะไร มันก็เป็นการอบรมอยู่ภายใน รู้ธรรมเห็นธรรมอบรมภายในจิตนี่
เอาธรรมมาอบรมธรรม รู้ธรรมในธรรม เอาธรรมชาติมาปฏิบัติธรรมชาติ ให้รู้ธรรมชาติในธรรมชาติ เอาธาตุมาปฏิบัติธาตุ ให้รู้ธาตุในธาตุ เอาธรรมอบรมในธรรม เอาจิตอบรมจิต ให้รู้ธรรมภายในจิต
คือมันก็ไอ้ที่เอาอธิบายมาทั้งหมดแล้วทั้งหมดเลยเนี่ย คือไอ้ธาตุอารมณ์ธาตุมันก็คือเนี่ย ก็คือว่า
ธาตุมาปฏิบัติ
มันต้องเข้าไปถึงธาตุรู้ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันมารวมกับ ธาตุดินน้ำลมไฟแล้วมา มาเกิดเป็นขันธ์ห้าเนี่ยดินน้ำลมไฟมาเกิดเป็นขันธ์ห้า แล้วก็ที่เราอธิบายไปบอกว่า ไอ้พอมาเป็นขันธ์ห้าแล้วเนี่ยไอ้ขันธ์ห้ามันมีแต่หน้าที่นะมันไม่มีหน้าที่ว่า มันไม่ได้มีหน้าที่ว่ายึด มันไม่มีหน้าที่ยึดหรือเป็นหรือเป็นนิพพาน คือขันธ์ห้าเนี่ยรูปอะที่เราบอกว่ารูปเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจเนี่ยรูปที่เป็นมหาภูตรูปสี่เนี่ย ดินน้ำลมไฟเนี่ยคืออวัยวะทุกชิ้นส่วนนะมันมันเกิดมาเพื่อมันเขาธรรมชาติเขาสร้างมาเนี่ย ที่มันเอาทำอบรมมันเป็นที่เป็นธรรมชาติเนี่ยที่เรียกว่าวันที่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
กับธาตุกับธรรมชาติเนี่ยก็คือธรรมชาติเนี่ยมันสร้างมาแล้วเนี่ยสร้างมาตามกรรมและตามตามไม่ตามกรรมและอวิชชาเนี่ย เมื่อมันสร้างมาแล้วเนี่ย มันก็ ดินน้ำลมไฟ ร่างกายพออวัยวะดินน้ำลมไฟมาเป็นผมขนเล็บฟันหนังมันก็ทำหน้าที่ของมันโดยโดยโดย ตรงไปตรงมา เออผมก็ทำหน้าที่อย่างผม ผมไม่มาทำหน้าที่อย่างมืออย่างเท้า เออเท้าก็ทำหน้าที่อย่างเท้ามือก็ทำหน้าที่อย่างมือหูก็ทำหน้าที่อย่างหูไม่ใช่หูมาทำหน้าที่อย่างตาตาไปทำหน้าที่อย่างหูอะไรเงี้ยคือมันไม่สลับหน้าที่กันมันคือหน้าที่ใครก็หน้าที่มันตรงๆหัวใจมันก็ทำหน้าที่หัวใจไม่ใช่ว่าหัวใจมาทำหน้าที่อะไร มาทำหน้าที่ปอดมาทำหน้าที่อะไรมั่วตัวแบบนี้ก็ตายตายแน่ มันก็คือมันทำมันเกิดมันมันมีหน้าที่อะไรมันก็ทำหน้าที่ของมันแต่มันไม่มีหน้าที่ยึดนะ มันมีแต่หน้าที่ที่มัน เป็นปกติธรรมชาติเฉยๆที่มันมีหน้าที่อะไรในในตามตามธรรมชาติอ่ะ หัวใจมีหน้าที่อย่างไรอ่ะเลือดมีหน้าที่อย่างไร เออจมูกตาหู ลิ้นอะไรมันมีหน้าที่อย่างไรมันก็ทำหน้าที่มันแต่แต่มันไม่มีหน้าที่ยึด เนี่ยมันยึดไม่ได้หรอกมันยึดได้ไงดูสิ มันเอาตาไปยึดเลยได้เลยเนี่ยเอาตาไปเอาตาไปมองแล้วยึดด้วยนะมันยึดได้ไหมเอาหูไปฟังแล้วเอาหูไปเอาฟังเอาหูไปให้มันยึดให้มันติดไว้ได้ไหมเอาตาไปมองเอาตาไปมองแล้วมันไอ้มันไปมองเห็นแล้วมันติดไว้เอาหูไปฟังเอามันติดไว้เอาลิ้นไปเลียให้มันติดไว้มันจะติดได้ตลอดไปไหมมันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้น ขันธ์ห้าเนี่ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกันไอ้ไอ้เวทนาก็มีหน้าที่เป็นความรู้สึก ถ้าไม่มีความรู้สึกเนี่ยเคี้ยวลิ้นตัวเองขาดเออเดินวิ่งให้รถชนตายก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่เจ็บไม่ปวดเลย เนี่ยมันก็เลยเอามือไปโดนไฟช็อตมือไปโดนไฟไหม้ก็ไม่ชักมือหนีอ่ะโดนไฟไหม้ไฟช็อตตายไปนานแล้วเราอ่ะไม่ไม่โตไปได้ตัวนี้หรอกเพราะมันต้องมีความรู้สึกมันได้ กระตุกมาเออหลุดออกมาได้เว้ยพอมันจะเจ็บจะปวดอะไรก็หลุดออกมาได้มีดมีดจะหั่นมือก็ชักมือหนีได้อย่างเงี้ยถ้าไม่มีความรู้สึกนะเหมือนท่อนไม้ไม่รู้เรื่องเลยมันตัดแขนตัดขาไปตั้งนานแล้ว โดนตัดแขนแล้วก็มันต้องจำได้หมายรู้นะเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรถ้าไม่จำได้หมายรู้ก็ก้อนหินนี่ดี <laughs> เนี่ยแล้วก็สังขารก็คือต้องต้องมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆถ้าไม่มีก็มันก็เหมือนกับก้อนหินเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีชีวิตจิตใจ มันก็ปกติแล้วก็วิญญาณขันธ์นะวิญญาณขันธ์ก็มีหน้าที่แค่รับรู้นะรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะมันมีหน้าที่รับรู้แต่ไม่มีหน้าที่ยึดไอ้ขันธ์ห้าทั้งหมดมันมาทั้งรูปและนามเนี่ยมันมาเกิดก็เพื่อทำหน้าที่เฉยๆมีมันเกิดมาแล้วเนี่ยคือมันเกิดมาแล้วก็ทำหน้าที่ทำหน้าที่ของมันทั้งหมดทุกธาตุทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ ส่วนไอ้ไอ้ยึดเนี่ย ยึดมันอยู่ที่ไอ้ธาตุไอ้วิญญาณธาตุไอ้ธาตุรู้ที่มัน มันมันมันมาลอยมาเนี่ยแล้วมารวมกับดินน้ำลมไฟ ไอ้ยึดเนี่ยมันอยู่ที่นั่นเมื่อมันรวมกับขันธ์ห้ามันเลย มันยึดขันธ์ห้าเสร็จว่าเป็นเราแล้วมันก็เอาตัวเราเนี่ยไปยึดคนอื่นแต่ความจริงไอ้ขันธ์ห้ามันยึดไม่ได้เรานึกว่าไอ้ขันธ์ห้ามันยึดแต่ขันธ์ห้ามันยึดไอ้ความยึดมันอยู่ที่ไอ้ธาตุรู้ ที่มารวมมารวมกับดินน้ำลมไฟเป็นขันธ์ห้า ไอ้มันอยู่ที่มันอยู่ไอ้ไอ้ที่ไอ้รู้เนี่ยคือมันเป็นรู้หลงหรือว่ามันเป็นรู้หลงหรือว่ารู้ไม่หลงได้แต่สักแต่ว่ารู้ ถ้ามันเป็นรู้หลงว่ามันก็ทุกข์มันก็เข้าปฏิจจสมุปบาทคือเอาวิชาปัจจยาสักกลาสักกลาปัจจยาวิญญาณังแล้วก็นามวิญญาณเป็นเป็นใจเกิดนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติทุกข์เนี่ยก็จะวนเป็นปฏิจจสมุปบาทว่าคือถ้าขณะจิตเนี่ย ขณะจิตเนี่ยถ้ามันไปยึด มันมันรู้เออมันไม่มันมันเป็นเป็นสังขารอ่ะมันก็ก็ทุกข์แต่ถ้ามันเป็นรู้โดยที่สังขารไม่ได้มันก็ไม่ทุกข์มันก็จะเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ แต่ถ้ามันมัน มันเป็นธาตุรู้บวกอวิชชาคือมันรู้มันรู้หลงอ่ะมันก็ไปมันก็หลงไม่เป็นสังขารไปยึดเอาสังขารมาเป็นตัวเรา
ทำไมหลวงปู่ใช้คำว่าเอาธรรมชาติมาปฏิบัติธรรมชาติอะไร
มันมีกับธรรมชาติมาสอนเนี่ย
ครับปฏิบัติที่หมายถึงว่าก็เอาตัวธรรมชาติตัวเราเนี่ยแหละปฏิบัติ
ปฏิภาณปฏิบัติมันก็พิจารณาเนี่ยไอ้ร่างกายจิตใจของเรามันธรรมชาติทั้งหมดอะธรรมชาติเป็นมายังไง มาอบรมในจิตเนี่ยเอาธรรมชาติมาอบรมธรรมชาติ
ปฏิบัติ
ไอ้ธาตุรู้มันก็ธรรมชาตินะไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ว่ามาอบรมเรานะ คือไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันโง่ มันมันมันโง่มันไม่รู้ไอ้ธาตุรู้นี่มันคือธรรมชาติไอ้ดินน้ำลมไฟมันคือธรรมชาติแต่ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันรู้โง่รู้หลง ก็สอนก็เนี่ยเอาธรรมชาติมาอบรมมันมาอบรมไอ้ธาตุรู้คือธรรมชาติอะไรก็ดินมันมีแต่ดินมีแต่น้ำมีแต่ลมแต่ไฟและมีแต่ธาตุมันรวมกันและยึดมันมาจากไหนล่ะยึดมันแต่ความโง่ความหลงเท่านั้นแหละไอ้ธาตุรู้ก็มีแต่มีหน้าที่รู้แต่นี่รู้แล้วไปยึดด้วย มันก็เลยเป็นอวิชชาถ้ารู้มายึดมันก็เป็นธาตุรู้บริสุทธิ์เออเป็นธาตุรู้บริสุทธิ์มันก็รวมกับดินน้ำลมไฟไปได้ต่อไปมันก็กลายเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์อย่างเป็นอมตะที่ไม่ปรากฏอะไร